แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลายจะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมก็มี FC นะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับโทรมานะครับ บอกว่าช่างแคะ ฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับฝ้าสมาร์ทบอร์ดก็เป็น โรงรถนะครับ ก็จะเป็นฝ้าแข็งนะครับ เป็นแผ่นแข็งนะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับผม เป็นแผ่นแข็งๆนะครับ เป็นแผ่นปูนนะครับ ไม่ใช่เป็นกระดาษนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ อย่างรอยต่อนะครับ ก็ถามว่าเอาแดบหรือเอาอะคริลิกนะครับ มายิงได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่ายิงได้นะครับ แต่นานไปนะครับ จะเห็นว่านะครับ บางที่นะครับห่างนะครับเนี่ย บางที่ห่างบางที่สนิทนะครับ บางที่ห่างบางที่สนิทนะครับ แบบนี้ นะครับพอนานไปนะครับ ตรงที่เราโป๊ไปเนี่ย ตรงเนี้ยหนาตรงเนี้ยไม่แทบไม่มีเลยนะครับ นานไปนะครับ ตัวอะคริลิกนะครับ จะทำการยืดหยุ่นได้นะครับ ก็จริงนะครับ แต่ถ้าแข็งเมื่อไหร่นะครับ แข็งเมื่อไหร่เขาก็จะอยู่ตัวเขาเลยนะครับคราวนี้ เวลา นานไปผมใช้คำว่านานไปนะครับ มันก็จะไม่สวยมันจะดูไม่ดีนะครับ มันจะมีรอยต่อที่เป็นรอยแตกด้วยนะครับนะแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับกับการที่เราทิ้งรอยห่างไว้เลยนะครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเรายิงอะคริลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาไปซื้อนะครับ ก็บอกว่า เอาเป็นอะคริลิกแล้วกันนะครับ อะคริลิกนะครับ เราจะรู้ได้นะครับ ว่าเป็นอะคริลิกหรือไม่ใช่นะครับ ให้ดูตรงท้ายนี่นะครับ ถ้าเป็นซิลิโคนใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้ใช้ได้นะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ อันนี้นะครับเป็นของเก่านะครับ แค่แงก็จะเอา มาทำให้ดูแหละนะครับ แบบนี้เลย ใส่เข้าไปนะครับ พี่หนูเป็นไงเห็นไหมเห็นหน้างานนะ
เห็นเห็น
เห็นนะ นี่นะครับ ยิงไปเลยนะครับ เวลา เขาเรียกว่าอะไรเวลาโป๊ะนะครับ หน้างาน ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็มีตัวช่วยนะครับ เบ่งไปเลยนะครับลูดไปเลย นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ โดยมากนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ คนไม่รู้นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ แต่นะครับ เวลาทำงานออกมาแล้วนะครับ โดยมากนะครับ ช่างอ่ะ จะใช้เหล็กโป๊ะนะครับ จะใช้เหล็กโป๊ะนะครับ แต่แค่ไส้แงะบอกเลยว่าแค่ไส้แงะไม่ได้ใช้นะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับลูดไปนะครับ เป็นไงพี่หนูเห็นไหมเห็นอะไรไหม
เห็นเห็น
เห็นว่า
เห็นหน้างาน
เห็นหน้างานว่านะครับไม่ได้ใช้
ใช้ดี
เราไม่ได้ใช้ตัวเหล็กโป๊เลยนะ
ใช้มือ
ใช้นิ้ว
ใช้นิ้วลูบเลย
ใช้นิ้วลูดเลยนะครับอันนี้คือเหลือนะครับ ส่วนนะครับหน้างานเป็นแบบนี้นะครับให้เราใช้ผ้าชุบน้ำนะครับลูดไปลูดมา เห็นนะ
เห็น ผ้าชุบน้ำเราก็ไม่ได้ว่าเปียกโชกนะคะ
ชุบหมาดนะครับ
ชุบหมาดๆ
ชุบหมาดนะครับนี่แบบนี้นะครับ ชุบแบบนี้นะครับลูดกลางนะครับ แล้วเช็ดอีกนะครับ อันนี้นะครับบอกเลยว่า ไม่มีสอนแน่ในตำรานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ พี่หนูนะครับอันนี้นะครับ แคะแซะแงะจะให้ดูหน้างานนะครับหน้างานจริงเลย นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเนียนเลยนะครับ เนียนเลยข้างๆนะครับ ถามว่าตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นหลุมลึกลงไปเลยนะครับเพราะว่า แคะแซะแงะไม่ได้โป๊ให้มันเสมอนะครับ ให้มันเป็นร่องนะครับตัวยูลงไปเลยแบบนี้ ส่วนที่แห้งนะครับตัวที่ติดกับขอบนะครับมันก็จะอยู่เฉยอันนี้ที่ต่างว่าทำเป็นฝ้านะครับแต่แคะแซะแงะทำให้ดูนะครับว่า งานแบบนี้นะครับถ้าโป๊แบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาสวยงามเลยนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดนะครับผม ไม่ได้ยากเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ TOA 303นะครับอะคริลิกอุดโป๊ะนะครับ สำหรับซ่อมแซมรอยแตกร้าวอันนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้แหละนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ FC นะครับ ก็นี่นะครับอันนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแหละนะครับก็แคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกันเวลาทำฝ้านะครับทำฝ้าเพดานลงรถอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราเว้นร่องห่างไว้เพื่อที่จะยิงแดบนะผมว่านะครับสุดยอดเลยนะครับ กับการที่ว่า FC ถามว่าใช้อะคริลิกแบบนี้ ยิงใส่ได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเป็นงานของเขาเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขามีผลิตภัณฑ์ที่จำเพาะเลยนะครับจำเพาะเลยนะครับของ ตัวสมาร์ทบอร์ดนี่นะครับ ก็อันนี้แค่แงะเอามาฝากก็แล้วกันนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตา ม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ